แต่ต้องค้นหาก่อนนี่ป้าเจอแล้วเจอแล้วนี่เจอแล้วเจอแล้ว
ไหน
นี่
นี่เจอสมบัติแล้วระวังคนนะครับ นี่สมบัติตามหาตามล่าสมบัติ
เอาไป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 เดินตามมันไปอ่ะเร็วเร็วเร็ว นี่เจอแล้ว
นี่สมบัติ
บู
ได้กล่องไหมยัง
แป๊บนึงดิป้ามันนี่ไง นี่ไงกอง
เก็บ
ได้ไม่ได้มาแล้ว
นี่เต้ได้กล่องมาแล้ว โอเคนี่ก็เอาตัวให้รอดนะครับ นี่เท่ไหมกล่องสมบัติ
เอ้ยมันคือ เอ้ยนี่มันกล่องสมบัติทุกคนนี่มันกุญแจ กุญแจไอ้กุญแจทะลุได้แหละ
นี่เท่นะ ตามหาสำเร็จนี่
มัน สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับวันนี้ช่อง Filter Gaming นะครับวันนี้มีอัปเดตแผนที่มาใหม่ครับทุกคน
ก็อยู่ในกิจกรรมแรมเพจนะครับวันนี้จะมาตามหากล่องสมบัติ
ใช่กล่องสมบัตินะทุกคน
ในแผนที่เกาะสวรรค์ใหม่นะครับ
ถ้าทุกคนถามว่ามันอยู่ตรงไหนอ่ะ
กิจกรรมแรมเพจเทพอสูรโลกใหม่นะครับเราจะมาตามหากล่องสมบัติกันนะครับ
เฟสนะ โลกใหม่
ในแผนที่เกาะสวรรค์ใหม่นะครับโหมดทั่วไปกิจกรรมรายวันเราก็ต้องอัญเชิญก่อนนะครับว่าจะได้เทพอะไรนะครับเต้ยเชิญมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็ได้เต่าดำมา
สี่
ทีนี้การ จะเจอแผนที่ครับเราต้องกดไปที่เขี้ยวนะครับ เต้ยกดครับ เราจะขึ้นว่าตามหาสมบัติของข้ากดตรงแผนที่สมบัติ
นี่ นี่ไง
แผนที่สมบัติแล้วก็ จำไว้นะครับนี่ล่าอสูรโลกใหม่ล่าสมบัติ เพิ่มรางวัล ตั้งแต่วันที่ 20 มิถุนายนนะครับจำว่าสมบัติอยู่ตรงไหนนะครับ ก็ เราก็ลงไปเล่นแผนที่นั้นโอเคไปเล่นกันเลย
ไม่น่าจะรอดนะแต่ละตาคนลงมา10 คน แล้วมาลงทำไมตรงนี้ หรือว่า GM ปรับใหม่ถ้าใครมาร์กตรงไหนก็รู้ตำแหน่งกันหมด วัดซ่านมีคนลงเยอะขนาดนี้ใครจะไปอยู่เรา มีคนหนึ่งเฮ้ มีคน เอาระเบิดไปกินเฮ้ยมันหนีมันหนี นี่แน่อย่างนี้นะ ไอ้โกบลาสูง โอ้โหทุกคนตอนนี้เราอยู่ในกองฝูงเป็น10 คนเลยแล้วเอาตัวข้างหน้าให้ได้ก่อน เฮ้ย เฮ้ยป้า
นี่กล่องสมบัติ
เฮ้ยมาดิมาดิฟิลเตอร์มันคุ้มข้างและมันจัดการใคร ลาคิว คิว บอกเลยสายล้าบอกเลย
มีแต่คนมาตามหาสมบัตินะครับสมบัติต้องได้ยาก สมบัติมันคืออะไรกันไปดู
สมบัติมันคืออะไรกันทำไมมันหายากแบบนี้เนี่ย สมบัติมันไม่ได้คุ้มค่านะหรือว่าทุกคนอยากรู้สมบัติมันเป็นยังไงอะไรแบบไหนยังไง
ก็จะไปตามมาแล้ว
อย่ายิงกันอย่ายิงกันก็ได้ อย่ายิงกันข้างหน้าฟิลเตอร์ฟิลเตอร์ไม่เคย ได้ kill เยอะขนาดนี้มาเมื่อก่อนนะวันนี้ได้ ตั้ง9 kill 6 kill เนี่ยอย่าทำให้ฟิลเตอร์เขาโอ้โหนะเขาจัดการให้หมดเลยนะ ต้องเก็บปืนดีๆกัน ทุกคนดู kill กับผมดิโอ้ยมีคนอีก ยายังจะมาเต่าแถวนี้ฟิลเตอร์มันคุ้มโคนะเฮ้ย
มีตัวอีกแล้ว
โอ้โห เมื่อกี้คนเหลือ49คนตอนนี้เหลือ17คนแล้ว
มีคน
อุ้ยหัวเตะดี โหเอาสมบัติยากเหมือนกันทุกคน
มีคนมา
สมบัติอยู่ข้างหน้าเลยทุกคน เฮ้ยมันขับรถมาทำไมวะ เปิดก่อนให้เปรียบนะเปิดก่อนได้เลย ยังไงล่ะเจ็บมาสิเจ็บมาดี จ่อยเลยดีกว่า เฮ้ยใครขับไปวะ เฮ้ย ตายไปดิ มาตรงเนี้ย เดี๋ยวมีคนเจ็บไปแล้ววะเนี่ย แต่ต้องค้นหาก่อนนี่ไปเจอแล้วเจอแล้วนี่เจอแล้วเจอแล้ว
ไหน
นี่
นี่เจอสมบัติแล้วระวังคนนะครับ นี่สมบัติตามหาตามล่าสมบัติ
อ่ะไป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 เดินตามมันไปอ่ะเร็วเร็วเร็ว นี่เจอแล้ว
นี่สมบัติ
บื้อ
ได้กล่องไปยัง
แล้วนี่ปั๊มมันนี่ไง นี่ไงกอง
เก็บ
ได้ไม่ได้มาแล้ว
นี่ก็ได้กล่องมาแล้ว โอเคนี่ก็เอาตัวให้รอดนะครับ นี่เท่ไหมกล่องสมบัติ
เอ้ยมันคือ เอ้ยนี่มันกล่องสมบัติทุกคนนี่มันกุญแจ กุญแจไอ้กุญแจทะลุได้แหละ
นี่เท่นะ ตามหาสำเร็จนี่
มัน มีคนอีกแล้ว อุ้ยจะตาย เอ้ย อันนี้ โดนไปแป๊บ จะออกมานะไฟ เฮ้ย
เรียบร้อย
ได้เยียนมาครับทุกคน นี่ทุกคนเราได้กล่องมาด้วย
แตะเพื่อเปิดสมบัติ
โอเคไปกดกันเลย
ดูสมบัติกันนะครับ
เราได้20 kill damage 4,000 ให้เรากดคำว่าแต่งตัวทุกคน นี่
นี่กล่องสมบัตินะครับที่ไปตามหามา เปิดเลยครับ
ไปนะ
ได้อะไรได้อะไรครับ
โทเค็น3โทเค็น
โทเค็น3โทเค็นนี่เอง <laughs> ที่ตามหากัน
แค่โทเค็นนี่นะยังก็เอาโอ้โหสุดยอดครับเกม มันก็จะเปลี่ยนแบบมันไม่เปลี่ยนเลยเหรอมันอยู่ที่เดิมเลย ก็ประมาณนี้แหละครับ
กิจกรรมอสูรโลกใหม่นะครับตามหาสมบัติเพื่อรับของรางวัล
อะไร วัน
รายวันนะครับ
ใช่
ใครอยากเล่นก็เข้ามาเล่นในโหมดเกาะสวรรค์ใหม่ได้นะครับ
ตอนนี้นะครับ
ถ้าชอบก็
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดดีแจ้งติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ